สวัสดีค่ะ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ 36 พรรษาจังหวัดชลบุรี วันนี้ครูแมงจากแผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพรนะคะ จะมาบอกวิธีการยืดกล้ามเนื้อ ในกรณีของคนที่ชอบชามือชานิ้วนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะท่าที่1นะคะท่าที่1เราก็ยื่นมือไปอย่างนี้นะคะ แบฝ่ามือใช้ปลายนิ้วลงข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วก็ทำไปด้านข้าง แล้วก็เอียงหน้าหนี เอียงคอหนี ทางด้านที่ทำนะคะ นับ 10 ทำ 3-5 รอบนะคะ ส่วนท่าที่2นะคะ ท่าที่2ก็ประสานมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ ยืดออก แล้วก็เข้า แล้วก็ออก แล้วก็เข้าแบบนี้นะคะ ทำสัก 30 ครั้งนะคะ ส่วนท่าที่3นะคะ ก็ทำมือเหมือนเราจับลูกบอลไว้นะคะ เหมือนเราจับลูกบอลไว้ เสร็จแล้วก็บิดไปด้านหลัง บิดไปด้านหลังอย่างนี้นะคะ พร้อมกับหันหน้าไปมองลูกบอลที่เราบิดไปนะคะ นี้นะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยขอบคุณค่ะ